รองรับนิสิตได้นะคะถึงประมาณ110 ถึง 150 คนนะคะ
เป็นห้องที่เราใช้ในการผ่าตัด live animal หรือว่าสัตว์จริงรับเย็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้มาลองฝึกมือ
ก่อนพวก Zoom หรือทีม Microsoft Teams ที่มา
คือมาแนะนำศูนย์นวัตกรรมนะคะเพื่อฝึกทักษะคลินิกทางสัตวแพทย์นะคะตั้งอยู่ที่ภาควิชาศัลยกรรมศัลยศาสตร์นะคะชั้น 4 ตึก60 ปีคณะสัตวแพทย์จุฬานะคะซึ่งห้องของเราเนี่ยก็คือประกอบไปด้วยห้องเรียนแลบนะคะที่เราจะใช้เรียน ในร่างนิ่งของอาจารย์ใหญ่นะคะซึ่งอาจารย์สิริได้แนะนำไปแล้วนะคะโดยที่เรา จะมีการผ่าตัดฝึกหัตถการของนิสิตชั้นปีที่ 4ที่นี่นะคะรวมถึงนิสิต หลังจากที่ จบไปแล้วนะคะเป็น หลักสูตรบัณฑิตศึกษาด้วยนะคะ ในห้องนะคะห้องฝึกหัตถการของเราเนี่ยก็คือจะมี station ซึ่งสามารถรองรับนิสิตได้นะคะถึงประมาณ110 ถึง 150 คนนะคะโดยก็สามารถที่จะจัดเรียง โต๊ะที่ทำหัตถการกับอาจารย์ใหญ่ได้นะคะโดยที่เราจะมี station ที่เป็น master นะคะโดย station ที่เป็น master เนี่ยก็คือเราจะ connect กับกล้องถ่ายวิดีโอซึ่งสามารถขึ้นไปที่จอมอนิเตอร์นะคะก็นิสิตก็จะแยกย้ายดูกันตามกลุ่มนะคะรวมถึงในส่วนของอันนี้ก็จะสามารถถ่ายทอดไปยังห้องเลคเชอร์นะคะแล้วก็ห้อง cafeteria ได้
เย็นอีกแล้วนะครับ
ห้องต้องเย็นอย่างนี้ตลอดเลยป่ะห้องผ่าตัดมันก็จะต้องควบคุมอุณหภูมิให้มันมีอุณหภูมิมันเย็นๆนิดนึง ค่ะ ก็ ห้องนี้มันจะเป็นห้องที่เราใช้ในการผ่าตัด live animal หรือว่าสัตว์จริง ค่ะ ซึ่งเราก็จะมี station กัน 4-5 station น่าจะ4 station นะคะ ก็มี station ที่เป็น station main อยู่ตรงนั้นที่เห็นไฟอยู่ ซึ่งมันก็จะมีกล้องที่สามารถต่อแล้วก็ถ่ายทอดออกไปข้างนอกได้ ถ้าสมมติว่าคนที่เข้ามาสาธิตหรือว่าสอนการผ่าตัดหรืออะไรต่างๆในห้องนี้เนี่ยเรามีนิสิตหรือว่ามีคนที่เข้ามาดูค่อนข้างเยอะ เราก็อาจจะไม่ให้เข้ามาในนี้หมด เพราะว่ามันจะสูญเสียพวก sterile หรือว่าความสะอาดในห้องผ่าตัดของเรา ก็อาจจะถ่ายทอดให้ออกไปดูข้างนอกได้ เป็นจอ ของเรา
เพราะว่ามันดีแล้วนะ
มันไม่ล็อกไง จริงๆมันต้องสูงกว่านี้นิดนึง แต่ว่ามันไม่ล็อกนี่ก็เป็นกล้องแบบสามารถมองเห็น field ในการผ่าตัดได้
อื
มันก็
ม
เหมือนอยู่ในซีรีส์เลยเนาะ
อัน
อ๋อใช่ ได้ซีรีส์สักเรื่องแล้วแหละ
น้องจะได้ใช้ห้องเนี้ยตอนปีไหนอะคะอาจารย์
ห้องนี้เนี่ยจริงๆแล้ว อาจจะมีบางวิชาของปี 4 ก็มาใช้ห้องนี้บ้างนะคะ แล้วก็ปี 6 ก็มีมาใช้ห้องนี้เหมือนกัน
อันนี้คือเอาไว้ฝึกเฉยๆป่ะครับอาจารย์หรือว่ามีผ่าจริงๆด้วย
ก็เอาไว้ฝึกแต่ว่าตอนที่มาฝึกก็คือจะเป็นใช้สัตว์ที่มีชีวิตก็คือเป็นการผ่าจริงๆ แต่ว่าเวลาที่ผ่าเนี่ยอาจจะต้องเป็นถ้าเป็นนิสิตก็อาจจะต้องเป็นการ observation เฉยๆ โดยที่มีอาจารย์หรือว่ามีสัตวแพทย์ที่มีใบประกอบคนผ่า นิสิตก็อาจจะมีโอกาสในการเป็นผู้ช่วย หรือว่าเป็นคน observe รอบๆอะไรอย่างเงี้ยตัวที่ใส่ยาสลบอันนี้นะคะ แล้วก็มีเครื่องช่วยหายใจด้วย
ก็คือพอลงยาเสร็จปุ๊บเราก็ ขึ้นผ่าตัด
จริงๆแล้วเวลาที่เราใช้ห้องจริงๆอะค่ะเราจะเซตเป็น station ซึ่งตัวเครื่องดมยาเนี่ยจะต้องวางอยู่ที่กับโต๊ะแต่ละ station ไปเลย เพราะว่าระหว่างการผ่าตัดทั้งหมดก็คือจะต้องให้ต่อเครื่องดมยาแล้วก็เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาอยู่แล้ว รับเย็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้มาลองฝึกมือ ก่อนที่เราจะต้องไปทำงานกับสัตว์จริงๆ
แทนแล้วนะคะตอนนี้
เหมือนหนังจริงเลยนุ่มๆตื่นเต้นครับอยากลองใช้ครับ
คุณพี่เฟิร์สตื่นเต้นแทนแพ้แล้วตอนนี้
ปกติเฟิร์สได้มาบ้างไหมคะ
<laughs> เย็บแต่ ที่บ้าน
ตรงนี้ได้เคยมาบ้างไหมคะ
ตรงนี้ไม่เคยมาเลยครับแต่ว่าเคยทำที่บ้านอยู่บ้าง
ก็ให้มาได้แต่ว่าจะต้องมีการลงทะเบียนมีการติดต่อผ่านทาง training center นิดนึงเพราะว่ามันจะต้องมีรหัส
ห้องสุดท้ายเป็นห้องเลคเชอร์นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะมาเรียนกลุ่มย่อยกันคือจริงๆจะทำคล้ายๆห้อง smart classroom ที่เดี๋ยว ทาง น้องๆน่าจะได้ไปดูกันที่ชั้น8ห้องที่จัดไว้สำหรับว่าเราจะมีบัดดี้กลุ่มย่อยนะคะก็สามารถที่จะแบบ connect กันเป็นแยกเป็นกลุ่มได้6กลุ่มตาม area ตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะรับสัญญาณถ่ายทอดจากห้องผ่าตัดแล้วก็ห้องแลบมา แล้วก็สามารถแบ่งคนที่จำนวนที่มากๆอะค่ะมาอยู่ห้องนี้ได้ ก็คือถ้าปี 4ก็คือจะแบ่งให้แบ่งกลุ่มกันแยกมาเรียนในห้องนี้คงจะได้เรียน
ของพี่เฟิร์สของแพรยังอีกห่างไกล
ตื่นเต้นแล้ว โอ้เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปที่ Smart Classroom นะครับผมอยู่ที่ชั้น8เนาะมันจะเป็นเหมือนห้องเรียนแบบสำหรับของนิสิตแพทย์นะครับที่ว่าเรียนเกี่ยวกับแบบการประยุกต์ใช้ในเรื่องต่างๆนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันห้องสวยเหมือนกันไม่แพ้ตรงนี้เลย
8นี้ก็จะเป็นชั้นนะครับที่เป็นศูนย์คอมพิวเตอร์ของคณะนะครับในวิชารายวิชาที่ มีการเรียนการสอนที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์เราก็จะใช้ในห้องนี้อย่างวิชาคอมแอปก็เป็นปกติเราก็จะเรียนที่ห้องนี้และแบ่งเป็น section 3 section ที่ห้องนี้นะครับ นี้ก็จะเป็นศูนย์คอมพิวเตอร์ของเรา มันจะมี ตัวซอฟต์แวร์บางอย่างนะครับที่เราใช้เรียนทางสัตวแพทย์นะครับหรือโปรแกรมทางสถิตินะครับเราก็จะมีติดตั้งภายในเครื่องนี้หรือโปรแกรมพื้นฐานที่จำเป็น Photoshop Adobe Lightroom หรืออะไรพวกนี้นะครับเพราะเรามีการเรียนการสอนที่เกี่ยวกับพวกนี้นะครับอย่างการสืบค้นข้อมูลในช่วงเวลาปกติเนี่ย ก็จะมีนิสิตเนี่ยขึ้นมาใช้งานอยู่ต่อเนื่องตลอดเวลานะครับมุมทางด้านนู้นเราก็จะปรับต่อไปเนี่ยแล้วให้นิสิตเนี่ยสามารถขึ้นมานั่งทำงานหรือใช้งานได้นะครับส่วนห้องทางด้านนี้นะครับก็จะมี2ห้องนะครับที่เราเรียกว่า Smart Classroom นะครับในช่วง on-site เนี่ยห้องนี้เราจัดตั้งมาประมาณสัก 4-5 ปีได้แล้วนะครับในห้องเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆที่รองรับทั้ง Wireless Display ต่างๆนะครับในห้องนี้บางทีเนี่ยเราจะมีการจัดการเรียนการสอนทาง Problem Based Learning นะครับเรียนรู้จากปัญหานะครับอย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างอย่างเช่น anatomy นะครับเวลาที่เราเรียนสมมติว่าตอนปีหนึ่งเนี่ยเราเรียนแล้วพอหลังจากเรียนจบเนี่ยเราจะมีชั่วโมงที่เป็น problem based learning เช่นเรายกตัวอย่างว่าเราเรียนพวกกล้ามเนื้อเส้นเลือดต่างๆเนี่ยมาแล้วใช่ไหมครับเราอาจจะยกตัวอย่างเคสให้นิสิตเช่นว่าสุนัขโดนฟันที่บริเวณต้นขา มีกล้ามเนื้ออะไรเสียหายบ้างอย่างนี้นะครับนิสิตเนี่ยก็จะนั่งเป็นกลุ่มแล้วก็ discuss กันแล้วก็ใช้จาก iPad ตัวเองหรืออะไรพวกนี้เวลาถึง กลุ่มตัวเองก็สามารถจะ wireless display ขึ้นที่จอโดยรวมนะครับตัวนี้สามารถ แชร์ร่วมกับเพื่อนๆได้นะครับห้องนี้ อุปกรณ์ที่รองรับนี่คือรองรับทุกระบบทั้ง Android นะครับแล้วก็มี Apple TV นะครับแล้วก็มีตัวระบบ Matrix ซึ่งจอที่เห็นทางด้านข้างเนี่ย เราสามารถที่จะเลือกโชว์ขึ้นจอไหนก็ได้นะครับนิสิตสามารถเลือกโชว์ขึ้นจอได้แล้วก็ตัวข้างหน้าก็จะมีกระดานอัจฉริยะนะครับที่สามารถเขียนได้นะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้อง Smart Classroom ขนาดประมาณ 20 ที่นั่งนะครับ ในห้องนี้นะครับจะเห็นที่หลังห้องเนี่ยจะมีกล้องเห็นไหมครับตัวนี้เป็น teleconference นะครับที่มาก่อนพวก Zoom หรือทีม Microsoft Teams ที่มา ฮิตในปัจจุบันนี้ก็คือเราติดต่อระหว่างที่นี่กับที่ศูนย์ฝึกที่นครปฐมนะครับสามารถ teleconference ได้แล้วก็จะมีศูนย์ที่น่านที่ของจุฬาเนี่ยสามารถติดต่อได้จากทางตัว teleconference นี้นะครับที่ teleconference room นี้ก็จะใช้ที่ห้องนี้นะครับ
เออแล้วก็ดึงแค่นี้เอง
อ๋อ
นี่คือเบอร์2
แพ้ได้ตามแถวนี้นะคะ
ที่ ใช่ใช่
โต๊ะไม่นั่งนะนั่งนี่
ใช่ใช่ที่เป็น ที่หมุน